เอาละค่ะ เอาละค่ะ พอเป็น Lisa ทีไรนะคะ ไม่เคยมีอะไรง่ายจริงๆ แม้ตัวจะปังระดับ World Class แล้วก็ตามแต่ว่าชีวิตนั้นยากยากค่ะทุกคน วันนี้เนาะแอดเห็นมีข่าวไทยบางสำนักเนาะเขาก็ลงว่า น้องลิสเจอแอนตี้ตัวเป้งอีกแล้วนะคะ แล้วก็เป็นแอนตี้บางส่วนเท่านั้นนะของทางญี่ปุ่นนะคะ เพราะอย่างที่รู้กันว่าน้องเนี่ยขึ้นเป็น brand am ของ Shiseido ใช่ไหมโอ้โหเลิศเลอมากผิวดีนะงานผิวก็คือกระจกแวววับเลย ก็คู่ควรกับตำแหน่งมงลงนะคะ แต่เขาบอกว่ามันมีแอนตี้บางส่วนก็คือต้องยอมรับว่าหลายประเทศเนี่ยเขาก็จะมีความแบบรักชาติใดๆนะคะ ไม่ยอมกระโดดออกจากกำแพงเนาะไม่ว่าจะเป็นเกาหลี ญี่ปุ่น จีนอะไรแบบนี้ เขาก็ยังคง support คนในประเทศก่อนนะเรื่องอย่างนี้มันมีอยู่จริงใช่ไหม เขาก็บอกว่าแอนตี้บางส่วนนะคะ บอกว่าไม่พอใจทำไม brand am เลือก Lisa แบรนด์นี้เป็นของญี่ปุ่นเป็นความภาคภูมิใจ ซึ่งเอาจริงๆ อันนี้แอดก็เคยเล่าไปแล้วใน short เนาะว่า Shiseido เนี่ยเป็นแบรนด์ที่มีอายุกว่า 150 ปีนะคะ อะไรจะสวยอมตะขนาดนั้นเนาะเขาเป็นแบรนด์เก่าแก่จริง และเขาก็ไต่ระดับเนาะเป็น top ของญี่ปุ่น จนมาเป็น top ของเอเชีย แล้วก็เป็นติดอันดับต้นๆของโลกด้วยในมุมของ cosmetic ใช่ไหม แต่ก็มีคนส่วนหนึ่งไม่เห็นด้วย ก็ยังอยากให้ใช้เป็นแบบ ไอดอลชาวญี่ปุ่นหรือเปล่า ไอดอลก็มีอยู่เยอะ ดาราก็มีอยู่เยอะ ทำไมต้องเป็น Lisa แล้วก็ดราม่ากันไปนะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าคนจำนวนมากเขา get ไง แค่เห็นเรื่อง Lisa เขาก็รู้แล้ว แหมเขาไม่ได้เอามาขายตามตรอกซอกซอยเนาะเขาขายไปทั่วโลก เพราะฉะนั้นเขาก็อยากให้ฝรั่งมังค่าใด ๆ ก็ต้องใช้ของเขาด้วย ไม่ใช่แค่เป็นของโปรดของสาวเอเชียเท่านั้นนะคะ คราวนี้เนี่ยเรื่องง่าย ๆ แบบนี้ แต่บางทีเรื่องของการยอมรับสำหรับคนบางคนเนี่ยมันยากมากเลย ก็เลยโดนกระแสแอนตี้นะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเดี๋ยวแอดจะมาเจาะลึกให้ฟังเนาะว่าทำไมต้องเป็น Lisa และ Lisa เนี่ยคือขบถตัวเป้งตัวมัมจริงๆ ไม่แปลกใจเลยที่จะเจอแอนตี้แบบนี้ เพราะว่าสิ่งที่ Lisa ทำนั้น เป็นสิ่งที่ผู้หญิงเอเชียนะคะ โดยเฉพาะผู้หญิงไทย และผู้หญิงอีกจำนวนมหาศาลไม่มีใครทำได้เลยนะ
มาเล่าให้ฟังก่อนนะคะ ว่าทำไมน้องลิสถึงเป็นกบฏในสายตาของผู้หญิงจำนวนมากนะ อาจจะเป็นทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยก็ได้นะ โดยเฉพาะนะคะกับแอนตี้ชาวแดนอาทิตย์อุทัยซึ่งมีความคิดแบบนี้นะคะ เพราะต้องบอกก่อนว่าแบรนด์เครื่องสำอางสีแดงที่ว่านี้นะคะเขาเป็นตัวแทนของความเป๊ะความเนียบ แล้วก็อนุรักษ์นิยมสุดๆเขาเรียกว่าสุดโต่งของญี่ปุ่นเลยนะคะ เขาจะมาแบบเป็นความงามแบบนิ่งๆ ลึกๆเนาะคราวนี้ค่ะการที่เลือก Lisa เนี่ยคือการเอาระเบิดมาวางกลางเขาเรียกว่าสี่แยกชิบูย่าเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่า Lisa เนี่ยไม่ใช่ความงามแบบเรียบๆแบบที่เขาเคยเป็นมา แต่น้องเราเป็นความงามแบบตะโกนออกมาเลยนะคะ แล้วก็มีความ street มากๆเลยก็คือมีความเท่ด้วยอะไรด้วยนะคะ อ่ะขอโทษนะคะ เมื่อกี้ชิบูย่าสรุปมันสี่แยกหรือห้าแยกอ่ะแอดงงนะเอาบอกมาหน่อยแล้วกันเนาะแต่ว่าอย่างที่บอกเนาะความงามของ Lisa เนี่ยเหมือนไปวางระเบิดกลางแยกเขาเลยเพราะว่าอะไรเพราะน้องเนี่ยมาจากเคป๊อปด้วย น้องกล้าแสดงออกแล้วก็สวยแบบมีสไตล์ ซึ่งตรงข้ามกับภาพลักษณ์กุลสตรีของญี่ปุ่นแบบดั้งเดิมใส่กิโมโน นั่งพื้นแบบเสื่ออะไรแบบนี้คือแบบของเขาก็จะงามแบบอีกแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งมุมเด็ดเลยนี่ก็คือการยอมรับความพ่ายแพ้ของ J Beauty ต่อ K Beauty เนอะเพราะก็ต้องยอมรับว่า J Beauty เขาสวยอีกแบบหนึ่งมานานแล้ว แต่น้องเนี่ย ก็คือถึงแม้น้องจะอินเตอร์แล้ว แต่บางส่วนก็ต้องยอมรับว่าน้องมีความเป็นแบบ K culture ด้วยในตัวเนอะออกไหมเพราะฉะนั้นมันก็เลยเหมือนแบบโอ้โห J Beauty มาสยบต่อ K Beauty หรือเปล่า ในแง่อิทธิพลทางวัฒนธรรม เพราะฉะนั้นคนในชาติเขาก็จะไม่ค่อยปลื้มสักเท่าไหร่นะคะ ซึ่งนั่นหมายความว่าไม่ใช่แค่ไม่ปลื้มตัวน้องนะ แต่อาจจะไม่ปลื้มภาพรวมเลยที่ว่าเอ้ยเป็นแบรนด์บ้านฉันทำไมไปสนับสนุนความเป็น K Beauty แบบนั้นได้อะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งทางแบรนด์เขาเนี่ยไม่ได้แค่จ้าง brand am แต่กำลังขอยืมลมหายใจนะคะของความเป็น pop star ของน้อง ซึ่งก็ยังอาจจะมีเงาลางๆของ K-POP อยู่ด้วย มาทำให้แบบแบรนด์เก่าแก่เนี่ยยังคงมีมนต์ขลังนะคะ เพราะว่าหลายคนก็อาจจะมองว่าอุ๊ยอยู่มา150กว่าปีเนี่ยมันเป็นแบรนด์ที่แบบอาจจะดูเก่าอาจจะดูแก่ไปแล้วหรือเปล่านะเขาก็ต้องอัปเดตตัวเองให้ดูเป็นคนที่แบบเทรนด์ขึ้นมาเนอะออกไหม ซึ่งคำว่ามุมมองนะคะ the outsider คือคนนอกเนี่ยกลายเป็นคนชนะไปซะอย่างนั้นนะคะ ก็มีคำถามอีกแหละว่า เอ้าผู้หญิงมีทั่วโลกทำไมต้องเป็นคนไทยทำไมต้องเป็นสาวไทย มีการตั้งคำถามสิทำไมต้องเป็นแบบไซแอมไซแอมเอิงเอออย่างงี้ใช่ไหมทุกคนทั้งๆที่สาวญี่ปุ่นเขาก็คาวาอี้ขนาดนั้น ที่สำคัญก็ยังมีสาวจีนอีกนะคะ ก็สร้างยอดขายได้ คราวนี้ค่ะ ในประวัติศาสตร์ความงามแบบญี่ปุ่นเนี่ย แบรนด์ระดับ high-end เขามักจะหวงแหนความเป็นแบบว่า Japanese Essence มาก ๆ เลยนะคะ คราวนี้พอมาตกเป็นแบบ ตำแหน่งของสาวไทยก็เลยมีปฏิกิริยาแรงๆแบบนี้นะคะ ซึ่งการเลือกสาวไทยคือการตบหน้าแนวคิดเชื้อชาติบริสุทธิ์เลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าเป็นการตีตลาดของญี่ปุ่นใช่ไหม ซึ่งชิเชโดเนี่ยกำลังบอกโลกทางอ้อมว่า เราไม่สนนะว่าคุณจะเป็นใครหรือมาจากประเทศไหน แต่ถ้าคุณดังระดับ global citizen คุณคือมาตรฐานความงามในแบบของเรานะคะ เป็นการก้าวข้ามกำแพงเชื้อชาติ ที่ใหญ่ที่สุดที่แบรนด์ญี่ปุ่นเคยทำมาเลย โอ้โห เพราะฉะนั้นไม่แปลกนะคะ ที่เขาจะมีแบบ มีแอนตี้ลุกขึ้นมาขนาดนี้นะ เพราะว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เขาไม่เคยทำจริงๆ กับแบรนด์ cosmetic ซึ่งชื่อว่าเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งของประเทศของเขานะ ซึ่งถามว่าเจ้าแบรนด์สีแดงเนี่ยนะคะ มักจะโฆษณาด้วยภาพกราฟิกโมเลกุล ห้องแลบแล้วก็ความซับซ้อนของผิวพรรณใช่ไหม แต่ว่าน้องลิสเนี่ยไม่ได้ขายอะไรที่เป็นแบบนั้นเลยนะคะ แต่น้องเนี่ยมาขายเรื่องของ soul เรื่องของ vibe เรื่องของจิตวิญญาณ แล้วก็ขาย performance ด้วยว่าแบบ ฉันทาครีมแล้วฉันสวยได้ ฉันเป็นตัวของฉันเอง ฉันทาแล้วฉันออกไปเต้น ฉันทำมาหากินใด ๆ ฉันต้องดูแลรูปร่างหน้าตา เห็นไหมว่าวิธีการขายเนี่ยมันก็จะต่างไปจากเดิมเลย เพราะแต่ก่อนเนี่ยนะคะแบรนด์นี้เนี่ยเขาจะขายแค่ว่าเขามีผลงานวิจัยเป็นที่ยอมรับระดับโลกแล้วมันอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น คือมีความเป็นวิทยาศาสตร์สูงมาก แต่เป็นน้องลิสปุ๊บขายอารมณ์ล้วนๆเลยนะทุกคน แล้วก็ขายความดังของน้องนั่นเอง นี่จะเห็นแล้วว่าเป็นวิธีการสื่อสารที่มันเปลี่ยนไปเยอะนะคะ บอกผลลัพธ์ในห้องแลบมากลายเป็นบอกความรู้สึกบนเวทีโดยเฉพาะ ad ตัวล่าสุดเนี่ยน้องก็เล่านะว่าแบบ ฉันมั่นใจมากๆเวลาที่ฉันใส่แล้วขึ้นเวทีนู่นนี่นั่นนะคะ คราวนี้จะเห็นไหมว่าเขายอมเปลี่ยนตัวตนการทำการตลาดของเขาไปเลยนะ ว่าไม่ได้มานั่งขายทฤษฎียากๆความน่าเชื่อถือตรงนั้นแหละ แต่ขายความมั่นใจของน้องลิสนะ เหมือนอะไรรู้ไหมเหมือนกับ ยาสีฟันของน้องในไทยเนี่ยที่น้องถือเนี่ยก็ขายความมั่นใจเหมือนกันก็คือเดนทิสเต้เห็นไหมว่ามันไม่ได้ต้องทำอะไรให้มันยากอะแค่เป็นลิซ่ามันก็ดูแบบมั่นใจแล้วขายได้ทุกสิ่งอันบนโลกหล้านะให้น้องขายไม้จิ้มฟันยันเรือรบนี่ก็คือโซเอาแน่นอนนะคะก็จะทำให้เห็นว่าเขาเปลี่ยนไปแล้ว มันไม่ใช่แค่เทคโนโลยีนะที่ล้ำที่สุด เพราะว่าตอนนี้มันสู้เสน่ห์ของมนุษย์ไม่ได้ โดยเฉพาะนี่นะคะ มนุษย์ลลิสาของเรานั่นเอง ซึ่งแอดอยากจะถามทุกคนว่า คิดว่าทำไมชิเชโดถึงจ้างลิซ่านะคะ เพราะน้องสวยหรือเปล่า อาจจะบอกว่าไม่ใช่ทั้งหมดนะคะ แต่ว่านี่คือการยอมจำนนค่ะ ของยักษ์หลับ 150 ปีจากญี่ปุ่นนะคะ ที่มีต่อกระแสของโลกยุคใหม่ด้วย น้องสวยนั้นเรื่องจริงค่ะ แต่การต้องการตัวแทนของคนยุคใหม่มาเปลี่ยนภาพลักษณ์ของแบรนด์เนี่ย อันนี้สำคัญที่สุดเลยเนาะซึ่งแบรนด์ที่เคยเน้นความเป๊ะนะคะ เรียบร้อยแบบกุลสตรีญี่ปุ่น แต่กลับยอมก้มหัวให้ความเท่แบบ street ของสาวไทยที่ไปโตในเกาหลีนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าชิเชโดเนี่ยเขารู้ว่าวิทยาศาสตร์ที่ล้ำที่สุดนะคะ ก็ไม่สามารถซื้อใจเด็ก Gen Z ได้เท่ากับรอยยิ้มของลิซ่าเท่านั้นนะคะ เห็นไหมบางอย่างก็ไม่ต้องพูดเยอะนะคะ แค่จ้างลิซ่าเท่านั้นเอง นี่คือการเอาความเก๋านะคะการสะสมเขาเรียกว่ายังไงอะมาตรฐานของแบรนด์เนี่ยมาแลกกับความสดใหม่เลยทีเดียว เป็นการพิสูจน์ว่าแม้แต่แบรนด์ที่เก่าแก่ที่สุดก็ยอมเป็นกบฏ ก็คือเป็นกบฏต่อตัวเองนี่แหละ เพื่อที่จะยังอยู่รอดได้บนโลกใบนี้ในนาทีนี้นะคะ ก็คือยังไงต้องให้ Lisa เข้ามาช่วยพยุงให้แบรนด์นั้นอยู่ต่ออย่างมั่นคงนั่นเอง อ่ะเดี๋ยวจะหาว่าโหแอดอวยน้องอีกแล้ว หลับหูหลับตาอวย นึกว่าแอดกำลังลงเสียงแบบหลับตาอยู่ใช่ไหม จริงๆไม่ใช่ค่ะ มันมีหลักฐานนะทำไมถึงพูดแบบนี้ เพราะว่าชิเชโดเนี่ยเขาเคยมี global brand am มาหลายคนแล้ว แต่ ที่ผ่านมาเขาอยู่ใน safe zone ล้วนๆเลยนะคะ เพราะว่าทุกคนจะมาในลุคแบบสวยสง่า น่าเชื่อถือเท่านั้น ไม่เคยมีลุค street หรือว่าเท่หรือเซ็กซี่โผล่เข้ามาเลยนะคะ คืออย่างถ้าเกิดที่เขาเคยตัดสินใจเลือกเนาะ อันนั้นก็จะเป็นดาราฝั่งอเมริกาไปก็คือแอนแฮทเวย์นั่นเอง อันนั้นเป็นดาราระดับออสการ์นะ แต่ก็ยังมีความหวานอ่อนโยนแบบคลาสสิกตัวแม่เลยใช่ไหม แล้วก็เคยไปเลือกคุณเมแกนค่ะ คนนี้เป็นนักฟุตบอลหญิงทีมชาติสหรัฐนะคะ ก็จะสื่อถึงความแข็งแกร่งเป็นสายกีฬาไปเลยเห็นไหม แล้วก็จะเป็นอีกคนนึงนะคะ เป็นนักแสดงจากทางสเปน สื่อถึงความมั่นใจ และก็มาอีกคนนึงค่ะ เขาวกกลับมาที่นักกีฬาอีกแล้วเนาะก็น่าแปลกใจนะว่าทำไมเป็นแบรนด์ที่สนับสนุนสายกีฬา หมายถึงว่าดึงภาพลักษณ์ของนักกีฬามาซะเยอะเนาะ ก็คือเป็นนักสเก็ตลีลาเหรียญทองโอลิมปิกนะคะ อันนี้เป็นชาวรัสเซียเขาบอกว่าคนนี้เนี่ยเป็นผู้หญิงที่สื่อถึงความเป๊ะนั่นเอง คราวนี้ทุกคนเห็นอะไรหรือเปล่าว่าทำไมชิเชโดเนี่ยมักจะมากับคนที่มีภาพลักษณ์ทรงพลัง แต่เป็นทรงพลังแบบทางการค่ะ นั่นก็คือ formal power นะคะ หรือไม่ก็เป็นระดับตำนานของญี่ปุ่นแน่อุทดะฮิคารุแหม First Love เนาะโอ้โหแอดชอบเพลงเขามาก แล้วคนนี้เขาก็ดังระดับโลกอีกเหมือนกันนะคะ ซึ่งเป็นดีว่าอันดับหนึ่งของประเทศเขาเลย จะเห็นนะคะว่าทุกคนที่แอดพูดมาเนี่ยมีภาพลักษณ์สวยระดับเป็นทางการหมด แต่ไม่มีใครมาสวยเก๋แบบน้องเลยเนาะ ซึ่งอันนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่กับภาพลักษณ์ของแบรนด์เขามากๆนะคะ แล้วถามว่าทำไม Lisa การเลือก Lisa ทำให้ตัวแบรนด์เองเนี่ยดูเป็นกบฏเนาะ แล้ว Lisa ก็ดูเป็นกบฏในสายตาของคนที่เขาเรียกว่าไงอะมีความคลั่งชาติด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเทียบให้ดูแล้วกันนะคะ ว่าจริงๆเนี่ยคนละขั้วเลย อย่างไอดอล vs นักแสดงหรือนักกีฬาเนี่ย ปกติทางแบรนด์เนี่ยเขาจะเลี่ยงความหวือหวาของวงการไอดอลเลยนะ แทบไม่เคยเลือกไอดอลมาเลย แต่น้องลิสเนี่ยเป็นคนแรกที่ทำลายกำแพงนั้นนะ ซึ่งจะเห็นว่าความ street นะ พอมาเจอกับความหรูหรานะคะ Lisa เนี่ยจะมีภาพลักษณ์ที่ซุกซนมากกว่า กล้ามากกว่า แฟชั่นแบบจัดๆเลยนะคะ ซึ่งจะ contrast กับทางแบรนด์ชิเชโดมากที่ดูเป็น โอ้ คุณผู้หญิงญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะคะ เหมือนเดินใส่กิโมโนมาเลยทีเดียว ซึ่งน้องลิสเนี่ยเลยกลายเป็นสาวไทยคนแรกนะคะในประวัติศาสตร์ global เลย เพราะก่อนหน้านี้ถ้าเป็นคนเอเชียเนี่ยเขาจะเลือกเฉพาะคนญี่ปุ่นเท่านั้น หรือว่าเคยเลือกคนจีน เพราะว่าเพิ่มยอดขายนะคะ แต่การเลือกสาวไทยคือการประกาศว่าศูนย์กลางความงามเนี่ยไม่ได้อยู่ที่โตเกียวหรือปักกิ่งแล้วนะจ๊ะ แต่คืออยู่ที่ตัวบุคคลก็คือนูเลสจากแบงคอกนั่นเองค่ะทุกคนนี่เห็นไหมนี่คือความเท่นะคะ ซึ่งแอดจะมีสถิติน่าสนใจปิดท้ายให้ฟังกันอีกนิดนึงนะคะว่า ambassador ญี่ปุ่นเนี่ยมีเยอะที่สุดในประวัติศาสตร์ของเขานะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยขายของหลักๆในบ้านเขาหมายถึงในอดีตที่ผ่านมานะ ตอนที่อาจจะยังไม่ได้แบบตีตลาดอินเตอร์มาก หรือแม้แต่ตอนตีตลาดอินเตอร์เนี่ยเขาก็ยังเลือกพรีเซนเตอร์เป็นคนญี่ปุ่นเองด้วยนะ เพราะเขาก็คือมีความรักชาติอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าการเลือกของน้องลิสเนี่ยมาเป็นคนไทยคนแรกที่ขึ้นแท่น global brand ของเขานะคะ เป็นแบรนด์แม่อย่างชิเชโดกินซาโตเกียวเนี่ย ถือว่าเป็นตำแหน่งสูงสุดนะคะ ซึ่งสูงกว่า Friend of Brand หรือว่า Local Ambassador มาก ๆ เลย ซึ่งในอดีตนะคะทางแบรนด์เนี่ยจะเป็นคนกำหนดนะ ว่าความงามแบบญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นยังไง แต่ในวันนี้นะคะชิเชโดต้องยอมให้เด็กสาวจากไทยนะคะ เป็นคนกำหนดแล้วแหละว่าความงามยุคนี้คืออะไร ไม่ได้ระบุนะคะว่าคืออะไร แต่ระบุเลยว่าความงามยุคนี้เท่ากับ Lisa จบนะ อันนี้มีข้อมูลรองรับอะไรใดๆ ไม่ได้มาอวยอย่างเดียวนะคะ นี่คือความเลิศความปัง ซึ่งภารกิจแรกของ brand am ก็คือ ไปเซ็นลายเซ็นบนชิเซโดขวดยักษ์ <laughs> ใหญ่มาก แอดเห็นแล้วอยากได้นะ ก็คือน่าจะใช้ได้ประมาณเกือบ 10 ปีนะทุกคน ถ้าขวดนี้มันมีอยู่จริงนะคะ ที่น้องไปเซ็นแล้วก็แอดอยากจะให้มันมีวันหมดอายุสักใช้ได้สัก 30 ปีอะไรแบบนี้นะ อยากจะซื้อไว้สักขวดหนึ่งนะคะ อะไรประมาณนี้คือไม่รู้แหละที่เล่ามาทั้งหมดยังไงก็ไม่รู้ แต่ว่าต่อจากนี้ไป ทั่วโลกก็จะหันมาใช้แล้วก็กลายเป็น คือแบรนด์แรก ๆ ในใจของสาวๆ ที่แบบไปที่เคาน์เตอร์แบรนด์แล้วแบบอุ๊ย ฉันเอาชิเชโดดีกว่า เพราะว่ามีน้องติดอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ วันนี้ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าทุกคนอยู่กับ Apinews ค่ะ บ๊ายบาย